ABS มันเป็นอย่างนี้นะครับ
โอ้ดีนะ
แม่งสบายเลย
เอาครับเดี๋ยวเดินทางไปต่อนะเพราะว่าเราจะไปกินข้าวกันนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวใช้อีกเส้นทางหนึ่งนะขี่ชมสวยๆกันเลยฮะอ้วนด้านหลังด้านหลัง
ไม่ได้มาด้วยกันเหรอ หรือว่ามาด้วยกัน ครับผม
อ้วนมาดูดิสั่งอะไรทำไมหวาน
เฮ้ยอันนี้หวานนี่ใครเป็นน้ำตาลต่ำเนี่ยต้องจัดละไป
โอ้กะเพราอ่ะ
กะเพราหมูสับกรอบ
นี่น้ำตาลขนาดไหน
น้ำตาลช้อนหนึ่ง
รอพิซซ่าก่อนเลยลองดูเนาะ อันนี้มันถาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่แน่ใจครับ
คุยครับคุยแน่โอ้ตายแล้วตายแล้วอ้วนเลย เฮ้ย ตื่นตอนเช้าฮะประมาณ9 โมงเช้าเนาะวันนี้นะฮะวันนี้มีทริปสั้นๆนะฮะกับ Bajaj นะครับพาเที่ยวพากินฟรีอุดรธานีฮะเป็นรถสกุลใหม่นะครับของประเทศอินเดียนะครับเพิ่งเป็นแบรนด์ใหม่นะวันนี้เราจะมาลองขับขี่กันเที่ยวออกทริปนะฮะไปผาสิงห์นะครับระยะทาง52 กิโลครับไปกลับก็ลอยประมาณนี้ครับเบาๆชิวๆฮะวันนี้ฮะมากับนี่ครับนี่ครับออเดอร์ล็อกนะครับนี่ขาดไม่ได้ครับ คุณอ้วนนะฮะคนที่ติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้คุณอ้วนออกทริปนะฮะแล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับ
วันนี้
ไลค์กดนะ
ไม่หมวกหม้อไม่ได้เอามานะครับ
เอา
เดี๋ยวเจอดราม่านะครับ
ครับ
ตอนนี้เอาหมวกธรรมดามานะ
ช่วงนี้เป็นไงบ้างเริ่มดีขึ้นใช่ไหม
ช่วงนี้นอนอย่างเดียวครับไม่ได้ไป
ดนตรียังเล่นเหมือนเดิมนะครับที่สำคัญนะผมซึ่งดูรถมาพอสมควรแล้วนะดูแล้วค่อนข้างที่จะมั่นใจทีเดียวเนาะเพราะว่าวัสดุหรืออะไรต่างๆเนาะมั่นคงมากๆเลยด้วยของ Bajaj แต่เราไม่รู้หรอกว่าตอนนี้เป็นยังไงต้องลองขับขี่ดูก่อนรถพิกัดที่จะนำไปนี้อยู่ที่ประมาณ 400 ซีซีสูบเดียวระบายอากาศเป็นหม้อน้ำนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเป็นยังไงฮะก่อนที่จะไปรับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไปครับเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้เราอยู่ในของรถ Bajaj นะครับตรงนี้เดี๋ยวขบวนเราจะนำออกนะครับอันนี้เราต้องตามไปนะเดี๋ยวภาพมุมอื่นเดี๋ยวให้พี่เขาถ่ายนะครับที่ตรงนี้ เดี๋ยวครับผมอยู่ในรถของ Bajaj มีพวกพี่ๆด้วยนะฮะ นี่โอ้ยอโดนล็อกแล้วครับ คุณอ้วนอยู่ข้างหลังแล้วครับ นี่มาครับ ก็ดูสมรรถนะการออกตัวนะฮะ เหลือวัดป่า เทพนิมิตรนะครับ ผมงงนะผมงงมาก ดูการขึ้นเขานะครับอันนี้คือรถมันจะชันแล้ว เดี๋ยวนะลูกสูบคืออันนี้คือลูกสูบเดียวนะแต่ผมรู้สึกว่ากำลังมันสูงมาก แต่ผมอยากหาหลุมนะจริงๆหลุมไม่มีขึ้นอันนี้ก่อน แต่ขึ้นนิ่มดีมากด้วย อันนี้ผมลองดูเฉยๆนะลองดูทดสอบสมรรถนะดู โอ้โหขึ้นมันเลยอ่ะ โอ้โห ไป เดี๋ยวครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระกันนะฮะ เอาครับก็จบเลกแรกไปแล้วนะฮะก็ขับขี่ด้วยความว่าสนุกน่าดูเนาะว่าไหม
โอ้ยโคตรดีครับ
โคตรดีใช่ไหม
ในชีวิตขี่แต่รถเก่าครับขี่แต่รถห้างมานะครับ
<laughs>
เพิ่งรู้จักว่าโช้ค upside down กับหัวฉีด ABS มันเป็นอย่างนี้นะครับ
โอ้ดีนะ
แม่งสบายเลย
อ่ะเดี๋ยวขออธิบายเรื่องของ Bajaj ก่อนนะ ด้วยของซีรีส์ของ Bajaj เนาะถูกออกแบบมาเพื่อขี่ท่องเที่ยวจริงๆเกินคาดจริงนะอันนี้บอกตรงเลยในพิกัดของ 400 ซีซีนะฮะเวลาผมตกหลุมหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้เด้งขึ้นมาเหมือนกระเด้งขึ้นมามันคอยแบบซับตลอดนะมันดีมากๆเลยนะฮะด้วยระบบของเครื่องมันเนี่ยเหมือนของเครื่องของ KPN เนาะซึ่งมันเป็นเครือเดียวกันที่เขาได้ซื้อแบรนด์ซื้ออะไรแล้วมาทำ แล้วเขาย่อขนาดลงให้เป็นเหลือ 400 ซีซีฮะ อัตราการเร่งนะฮะที่เร่งกันมา รู้สึกว่ามันเหลือเกินนะฮะ มันจนแบบขี่แซบครับ ขี่แซบเกินไปฮะ ที่สำคัญนะฮะ ก็ในราคาแค่120,000ผมไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้นะ ในมุมที่ผมมองนะ ตามส่วนตัวพี่ไปนะครับ On the Rock เนาะ เป็นไงพี่
โอ้ยเป็นรถที่กำลังเหลือๆดูจากสรีระบนอ้วนนะครับ180 โลนี่กำลังเหลือๆ
นี่ดู
บอกเลยครับว่าโคตรดี
<laughs>
ถ้าใครจะสนับสนุนนะครับ ผมขอรุ่นนี้ไม่ต้องเอารุ่นแพงนะ แม่งเหลือๆเลย ขึ้นภูฝอยลมเกียร์3หรอเกียร์ 3เกียร์4หรอโอ้โหไม่ต้องมาเทียนแล้วก็เวลาลงเนิน
เออ
engine สุดมาก engine โคตรสุดเลย
ถือว่าดีเนาะรวมๆ
ดีมากดีมากดีมาก
ในราคา120,000นี่ถือว่าแบบ
โอ้ยดีดีเป็นสมรรถนะที่ดี
ไม่ใช่ 120,000 2,000วะ
120,000
ถูกถือว่าถูกนะระดับ 400 ซีซีได้ขนาดนี้นะถ้าเป็นค่ายใหญ่ๆบางค่ายเนี่ยมันแพงนะ 400 ซีซีอ่ะประมาณเกือบ
ใช่ใช่
300,000 เนาะ
ใช่แล้วรอบติดมือมาก
ประมาณนี้
การมองของกระจกนะครับ มองง่ายมากเพราะกระจกกว้างด้วยความที่เป็นคนตัวใหญ่
อ่า
อันนี้นี่คือตอบโจทย์คนตัวใหญ่มากท่านั่งท่าอะไรต่างๆหมอเลยคนอ้วนอีดี
ต้อง ต้องบอกเลยว่าสรีระของคุณอ้วนนี่ประมาณร้อยเท่าไหร่
170 กว่าแล้วนะ
170 กว่าสูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
ลดลงมาแล้วเมื่อก่อน 183สูง182
นี่ดูนะน้ำหนักตัวใหญ่นะครับ
ใหญ่กว่าฝรั่งอีกฮะ
นะ
สำหรับคนที่สายชิวแต่จะมาให้แบบปูดบาสมุดซ้ายมุดขวายืนพื้น170มันไม่ได้คือมันไม่ใช่แนว
ถนัดขี่เที่ยวไปเรื่อยๆ
ใช่ขี่มองสาวมองเมียชาวบ้านไปอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้ตัดออกเลย
ว่าอ้วนมาไปดูวิวกัน FC หลายตามถามถึงคุณอ้วนตลอดเลยช่วงนี้ไม่ได้เที่ยวไหนเลยใช่ไหม
ตรงนี้ไม่ได้เที่ยวครับตรงนี้งานน้อยอะงานน้อย กลับมาทำงานแล้วก็เลยต้องอันนั้นหน่อยใช่
ขยันหน่อยขยันใช่ไหมรถเหลือกี่คันแล้วตอนนี้
ตอนนี้มอเตอร์ไซค์เหลือแค่2 คันนะครับ
จากเท่าไหร่นะ
จาก7 คันนะครับ ตั้งแต่โควิดมาแม่งขายทุก2 เดือนนะ ใช่ใช่
ปล่อยไปเรื่อยๆแฟนทอมเป็นไงบ้าง
แฟนทอมยังอยู่ครับ
ยังอยู่เหรอเห็นประกาศแวบๆแวบๆอยู่อารมณ์ไหนจะขายตอนแรก
มีคนจะเมาแล้วก็ต้องลบโพสต์นะครับ <laughs> เสียดายเสียดาย
ขี่ดีอยู่ใช่ไหม
ขี่ดีชิวๆโอ้วาจารก็แรงกว่านะ
แฟนทอมกับ Bajaj ไหนดีกว่ากัน ดีกว่าเหรอ
ดีกว่าเยอะเลย
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันฮะนี่จุดชมวิวนะฮะของภูทับเบิกนะเอ้ยไม่ใช่ภูทับเบิกผาเบิกนะครับนี่ของภูไฟลม เดี๋ยวพาไปดูกันนะฮะจุดชมวิวมีร้านกาแฟด้วยแต่เขาไม่เปิดนะครับนี่ก็ชิวๆกันนะฮะในช่วงเวลานี้นะฮะ บอกเลยฮะคลิปนี้โคตรได้เลยนะ สุดยอด
That I'm running out of time. Trying to tell myself I'm fine. I'm waking up and I can't let go. I'm in my head, but I can't say no. Hate that I do this all the time.
เอาครับเดี๋ยวเดินทางไปต่อนะเพราะว่าเราจะไปกินข้าวกันนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวใช้อีกเส้นทางหนึ่งนะขี่ชมสวยๆกันเลยฮะเจอกันที่ร้านอาหารเลยนะฮะกินแซ่บๆให้ FC ได้ดูกันนะครับวันนี้อยู่กับคุณอ้วนด้วย ถึงแล้วนะครับก็จิบแฟแลภูนะครับเหนื่อยกันทั้งนั้นแล้วฮะ โอ้โหแม่ค้าน่ารักมากดูสิ นะครับแม่ค้าสวยมากครับ
อาหารเครื่องดื่มต้องสั่งที่นี่นะคะ
ครับ
เมนูอยู่
คนนี้เขามารอก่อนเลยครับ
เขาล่มเขาล่มร้อน
พี่สนใจแบบไหน
<laughs> ผมชอบกินนมสด
นี่บรรยากาศดีมากนะฮะจิบแฟแลพูนะ โอ้วันนี้มากับทิพย์ฮะเดี๋ยวเราจะได้ไปตรงซุ้มตรงนู้นนะฮะซุ้มใหญ่นู่นนะเจ็บขาทั้งวันเลยวันนี้ <laughs> เจ็บขาไหม
เจ็บค่ะ แต่สู้ค่ะ
ไหวไหมพี่
แสดงว่าเคยมากินแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่เคยผมไม่เคยมาพี่
ผมโดนผึ้งต่อย 2ตัวนะ
ยังไม่เคยมาใช่ไหมแต่ที่นี้ก็จะเป็นหนึ่งในที่ที่แบบว่าเราจะลองมากินดูใช่ไหม
ใช่พี่
อ่า
คือสูบแซบพี่อยู่เนี่ย
สุบแซ่บ
<laughs> โคตรได้อะ เดี๋ยวเราจะสั่งข้าวกันนะครับ หิวข้าวยังหิวข้าวยัง
ไม่หิวข้าวหิว โค้กหิวโค้กโอ้ย
โอ้ดูครับกับข้าวนะฮะ ดูแม่ครัวทำอะไรกินครับ
ทำไข่เจียวแลพูค่ะ
ครับโอ้ใส่กัญชาไหมครับ
ไม่ใส่ค่ะ กัญชาเอาไว้สูบที่บ้านค่ะ ใส่ต้มไก่ ไก่ต้ม กินเอง
โอ้มีไส้กรอกเลยเหรอพี่ อันนี้ไข่อะไรพี่
อันนี้เมนูไข่ข้นค่ะ ข้าวไข่ข้น
นี่เราก็จะทำครัวอะไรประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวเราไปรอกินนะฮะสิ่งที่ดีจากการท่องเที่ยวนะครับเราก็จะได้เห็นคนเยอะแยะครับสาวๆก็เยอะครับ <laughs> วิวดีกับหญิงงามนะฮะจะอยู่คู่กันนะอ้วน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  ด้านหลังด้านหลัง
ไม่ได้มาด้วยกันเหรอ หรือว่ามาด้วยกันหรือเปล่า
แต่ระบบหวาน
ครับผม
อ้วนมาดูดิสั่งอะไรทำไมหวานหวาน
เฮ้ยอันนี้หวานนี่ใครเป็นน้ำตาลต่ำเนี่ยต้องจัดละไป
โอ้กะเพราอ่ะ
กะเพราหมูสับกรอบ
นี่น้ำตาลขนาดไหน
น้ำตาลช้อนหนึ่ง
ช้อนโต๊ะ
เหนียวอ่ะเหนียว
เดี๋ยวอ่ะ
ไปข้างบนเลยไหมอะไรไง
เดี๋ยวรอก่อนกับข้าวยังไม่ได้เลย
แม่นเวลาไปถามมันดู
ยังไม่ได้ก็ต้องหยิบไปของใครของมัน
ลืมหรือเปล่า
เฮ้ยมันถ่ายอยู่
นี่ตัดออกเด้อ
นี่ครับเราโอ้
เดี๋ยวของแท้
ปาดหลายครับหลายแหน่ครับบรรยากาศดีเนาะ บางจังหวะเราก็อยากหยุดเนาะบางทีเนาะ มีทั้งพิซซ่าด้วยนะครับมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ
อันนี้จากแอฟริกาเหนือ
โซนนี้บอ
อันนี้แอฟริกาใต้
น้ำซั่วน้ำซั่วน้ำซั่วจากไหน
ตั้งตัวไม่ทัน บ้านผาสิงห์ฮะ
ไวพาวสิงนี่
ข้าวเนี่ยนำข้าวจากอเมริกาโน่นะครับ
อเมริกาโน่เหรอ
ร้านหน้ามาจากเอสเปรสโซ่นะครับ
ใช่ครับ มันจะแซ่บมากเลยฮะบอกเลยแต่ละคนนะ
ว่าเป็นตลับแต่วันนี้มากินไหม กินเข้าไปนี่ง่วงแล้วด้วยนี่
<laughs> บุญอ้วนวันนี้กินน้อยนะบุญอ้วนกินน้อย
วันนี้กินไม่เยอะครับเพราะช่วงนี้ต้องคุมอาหารนะครับ
ครับแต่สั่งกะเพราอะไรนะแต่สั่งกะเพราอะไรนะ
สั่งกะเพราหวานๆเบาหวานเป็นได้รักษาได้นะครับ
ครับขอพิเศษหน่อยวันนี้
โอ้ถ้ามีพิซซ่าดูสิบสั่งเขาเลยก็ได้ นี่กินได้ปะ
ใครก็ได้คนนึงมาเอา เดี๋ยวส้มตำ
ดีดี โอ้ยอ้วนมา <laughs> บอลแดกคือแล้ว
ยังทำไมวะ
โอ้ยทุกคนเหนื่อยนะครับเหนื่อยจริงฮะ เป็นไงพี่ คือวะ
อร่อยอร่อย
อร่อยเนาะ
คือยังไงก็มีความสุขอะไก่เมีย
กะเพราหมูสับ ยังไงนะ
สุขใจเมื่อไก่เมียประธานนะประธานนะ เมียเจอหน้าแต่ตอนนอนนะ
เอาพิซซ่าก่อนเลยลองดูเนาะอันนี้มันถาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่แน่ใจครับ
เราก็ไม่ได้รู้ราคาเนาะ โอ้โหดูดิ โอ้ เหมือนกินที่อิตาลีเลยอ่ะ
เออเมืองเบิร์กเมืองเบิร์ก
เบอร์อะไรอ่ะ
ห้าม
เบอร์ไหน
เบิร์กดักเบิร์กดัก
<laughs>
ร้อนใจ ไม่
อ๋อ เนี่ย อันนี้ราดหน้าผมสั่งมาแล้ว
หน้าหรือนึกว่าต้มยำ
ราดหน้านะ
ทุกแนวเลย
ลองชิมดูเป็นไง ชิมน้ำชิมก่อน ก็ ผงชูรสหกใส่ นัวนัวนัว คุยครับคุยแน่โอ้ตายแล้วตายแล้วอ้วนเลย <laughs> เฮ้ย อย่าขาดอย่าขาดอย่าขาด
อืม
โอ้เสียงมาเสียงมา
กบกับกบกับ
ทำไมชอบไปดูฝั่งนู้นมากเลยอ้วนทำไมชอบไปดูฝั่งนู้น <laughs> ขันดูเหลือเกิน
ให้ดู ทีมงาน
<laughs> ต้องคะน้าหมูกรอบเลยนะแต่ว่าผมสั่งธรรมดาฮะ
ไม่มีค่าย
เราไปเปลี่ยนเพลงเองได้ไหมเนี่ย
ต้องเอาโดดลงใช่ไหม
อ๋อ
น่าจะเป็นป้าของเมีย
อืม
ว่าเหมือนจะอยู่นี่เหรอที่แม็กไก่ ฮะที่แม็กไก่
อืมอ๋อ อืม โอ้ย
กูยังไม่ได้ยินวลีโคตรได้เลย
เขาขายเก๊กฮวยแล้วเหรอพี่ แต่ละคนนะครับ เอาแล้วครับข้าวกะเพรากับชีสบอลแล้วครับตอนนี้ มันเข้ากันไหมพี่
รวมเฉพาะเดียว
บอกเดียว ไข่ฮะโอ้เยิ้มๆเลยเยิ้มๆเลย อ๋อเค็มหมดเมื่อกี้ โดนน้ำปลา
น้ำปลาเงินไหลเงินไหล
อ๋อขนาดนะครับ รสชาตินัวมากครับ
รอบตึงๆมือเลย5,000
ถอนใส่เลย
5,500ดึงเลย
เจอโค้งมันใส่เลย
เออโอ้ผมก็ว่าอยู่
อย่าไปเบา
เบามาได้เลยถ้าเบาแม่งเรียบร้อยเลยมันเหมือนแบบมันเหวออ่ะมันคุมรถมาอยู่เข้าโค้งมันแบบนี้นี่เอง
ได้เทไหม
เทแต่ว่าเทไม่เยอะ
แต่แฟนทอมมันเทไม่ได้เนาะทรงมันไม่ได้
ได้
เทตอนแรกเวอร์เลย
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็จบทริปแล้วก็จะได้กลับบ้านแล้วนะครับก็ขอบคุณมากด้วยเนาะอาจารย์เนาะเรากำลังเตรียมตัวออกกันแล้วนะครับขอบคุณพวกพี่บริหารมากๆครับพี่ขอบคุณมากที่ชวนมาขี่รถนะครับพี่ขอบคุณมากนะครับ
ทริปหน้าไปกันใหม่ครับ
ครับครับ
ยินดีต้อนรับครับ
ครับสนใจอยู่ครับพี่ทริปทิเบตทริปอะไรอย่างเงี้ยพี่
ได้เลยฮะ
ครับครับ
เปิดครับพี่เดี๋ยวไปลาวกัน
ครับครับผมมีคอลเลกชันเยอะอยู่พี่เดี๋ยวก็ไปเที่ยว
โอเคครับ
ครับผม
ถ้ามีโอกาสดื่มด้วยกันด้วยนะฮะ
ครับครับครับ ก็ขอบอกนะว่าตรงนี้ก็ลองดูจากรีวิวของพวกผมกันแล้วกันนะครับก็ถือว่ารถเป็นรถที่ดีมากๆเลยนะครับก็แนะนำนะในราคา120,000ได้ขนาดนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับบอกเลยอะไรนะครับพี่
ออกรถ0 บาทครับผม
ออกรถ0 บาทนะพี่
ใช่ครับ
ครับ
ว่างไว้ครับไปดูได้ครับผม
ครับนี่ นะฮะเบาแล้วครับเบานะครับแกเหนื่อยเฉย
ผมยังไม่สั่งครับผม
น้ำหนักก็เบามากนะครับถ้าเกิดอยากได้ของแต่งมีด้วยนะจะให้ดูรถยาวแบบนี้อันนี้คือชุดเต็มนะฮะปี๊บซื้อเองนะครับปี๊บซื้อเอง
ชุดนี้เลย
โอ้วันนี้โคตรชิลนะครับวันนี้
ชิวไหม
อยากได้สักคันนะครับมีใครใจดีให้สักคันไหม จริง
ติดใจไหมพี่
จิตใจทำด้วยอะไรครับ เงินดาวก็ได้เนาะเงินดาวก็ได้เนาะ
โอ้อย่าว่าดาวเลยค่าเลขยังไม่มีจ่ายเขาเลย วันนี้แม่ง
เจ็บตัวเยอะนะนี่ฮะ on the rock นะครับก็ขอให้ปีนี้พี่ไปได้ผ่านกฎนะครับก็จะได้สร้างรายได้กันแล้วนะครับตอนนี้คนถึงแล้วตอนนี้
มีเมีย3 คนสิ
นะ
ดังเลย
อะไรนะ
อีหลีเมีย3 คนดังเลย
เออว่ะ
จริงๆก็ยังไม่เปิดตัว
ไม่เปิดตัว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเดี๋ยวไปก่อนแล้วครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย